สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kanjana tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาความรักของคุณกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดกันก่อนเลย ว่าจะเจอกับอะไรบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ The Empress นะ The Empress เนี่ยมาบอกว่าคนโสดหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะพอใจกับชีวิตของตัวเองปัจจุบันนี้ มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจอะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ห้าคทาเนาะห้าคทาเนี่ยมาบอกว่าถึงจะอย่างไรนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหากับบุคคลหลายคนเข้ามามีอิทธิพลในชีวิต เข้ามามีอิทธิพลในความรู้สึกของคุณนะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหา ในที่ทำงานนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Sun เนาะ The Sun เนี่ยมาบอกว่าหากคุณ ช่วงนี้คุณทำอะไรนะคะ สิ่งสิ่งนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะอืม คุณคาดหวังอะไรสิ่งสิ่งนั้นคุณจะได้ในเดือนเดือนนี้นะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเคยผ่านเรื่องราวชีวิตที่แบบว่า มีคนหลายคนนะคะที่พยายามจะเข้ามาในชีวิต พยายามจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ชาวราศีตุลเองเนี่ยคุณก็สามารถผ่านมาได้ด้วยนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้แปดถ้วยเนาะแปดถ้วยเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย อาจจะมีการได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะอืม คนโสดบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันได้ไพ่ แปดถ้วยเนาะ บางคนบางท่านเนี่ยต้องจำใจจากคนรักมานะคะ เพื่อบางสิ่งบางอย่างอะเนาะอืม แม่หมอสัมผัสได้ถึง energy ที่แบบว่า มีการจำใจจากมานะคะเออ และภาพใบต่อมานะคะได้สิบเหรียญเนาะสิบเหรียญนี่มาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย เอ่อ ช่วงนี้นะคะสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำเพื่อเพื่อครอบครัวเพื่อความมั่นคงอะนะคะอืมทำเพื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องอะนะคะอืมสรุปแล้วนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย เอ่อ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะด้าน ชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะแต่ในด้านของความรักเนี่ยอาจจะยังไม่สมหวังเนาะอืม ก็สำหรับแม่หมอไม่ไม่ห่วงกับคนโสดสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะรู้ว่าสิ่งไหนควรจะทำก่อนสิ่งไหนควรจะทำหลังอะเนาะคุณค่อนข้างมีจุดที่โฟกัสค่อนข้างจะเอ่อ ชัดเจนอะนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูต่อผู้ที่อยู่ในสถานะคนมีคู่นะคะ ไพ่ใบแรกนะได้ Chariot นะคะ The Chariot เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย อาจจะมีการช่วงนี้อาจจะมีการแยกย้ายกันหรือว่าต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองอะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้หกถ้วยเนาะหกถ้วยเนี่ยมาบอกว่าถึงจะอย่างไรคุณสองคนก็ยังคงแบบว่า คิดถึงกันนึกถึงกันอยู่ในใจอยู่ก็ยังคงรักกันอยู่นะคะ บางคนบางคู่เนี่ยต้องต้องแยกจากกันเพื่อไปทำ สิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็ แต่ในใจลึกๆอ่ะก็ยังคิดถึงกันแล้วก็อยากจะหวนกลับมาหากันน่ะนะคะ ค่อนข้างสัมผัสถึง energy ที่แบบว่าคิดถึงกันนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Knight of Pentacles เนาะ Knight of Pentacles เนี่ยมาบอกว่าความสัมพันธ์ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีการห่างกันถึงแม้ว่าจะมีการแบบว่า ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองอะนะคะ หรือในกรณีบางคนบางคู่นะคะที่ มีปัญหากันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือว่ามาเคลียร์ใจกันด้วยนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Hermit เนาะ The Hermit เนี่ยมาบอกว่า ต่างคนต่างคิดถึงกันแหละในใจลึกๆอะนะคะอืม ส่วนในเรื่องของมือที่สามและบุคคลที่สามเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้มีอิทธิพลต่อคนมีคู่เลยนะคะเพราะว่า ต่างคนต่างรักกันแล้วก็ไม่ได้คิดอยากจะมี คนอื่นอยู่แล้วอะนะคะแม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะได้เก้าเหรียญเนาะเก้าเหรียญเนี่ยมาบอกว่า เอ่อ มันเป็นคู่ของ The Hermit นะคะมันหมายความว่า หลายๆคู่เนี่ยน่าจะแยกย้ายกันเพื่อไป ทำหน้าที่ของตัวเองไปหาเงินหาทองมาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองอะนะคะแล้วก็ มันจำใจต้องแยกจากกันนะเนาะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอกันเร็วๆนี้ด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะ สรุปแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ย เ เรื่องบุคคลที่สามนี่ไม่น่าห่วงเลยนะคะเพราะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันไม่มีแน่นอนไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะต่างคนต่างโฟกัสในหน้าที่ของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำอะนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของชาวราศีตุลนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ